ไอ้นี้จอดริมทาง ท่า45ข้างๆนั่นนะครับริมทางรถประยุทธ์จอดอยู่ เราจอดในท้ายเสมอรถประยุทธ์นะครับ เสมอแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าเกียร์ถอยหลังครับ หมุนด้านซ้ายสุดก่อน หมุนให้ตึงเลย จากนี้มองทางนี้ว่ามีรถมาไหม ปล่อยเบรกครับ เดินในคลัตช์ไปนะเดินในคลัตช์เดินไป เราจะเห็นเสาทีละต้นเปรียบเสมือนรถชวนจอดอยู่ข้างหลัง เดินไป เราจะเห็นไฟหน้าชวนนะไฟหน้า เสาแรกเห็นแล้วครับเสาที่สองเลื่อนไป พอเห็นเสาที่สามเราหยุดทันทีเลย นะครับ หยุดนิ่งครับนิ่ง ปรับไปล้อตรงคืนล้อเลย หนึ่ง สองนี่คือล้อตรงแล้วมองมุมด้านซ้ายชี้มุมดูก่อนชี้มุมดูก่อน มุมนั้นโอเคเลื่อนรถเลยครับ เคลื่อนรถไปเดินในคลัตช์ไปไปช้าๆ ถ้าเร็วเหยียบคลัตช์ เคลื่อนตัวช้าๆไป เคลื่อนไปครับเคลื่อนไป แต่เบรกครับนิ่ง นะครับท้ายรถด้านขวาก็อันท้ายรถประยุทธ์ด้านขวานะถ้าเราเกิดเราถอยไปอีกด้านซ้ายนะถ้าถอยไปอีกรถชนด้านซ้ายนะหมุนขวาสุดเลย เบรกปล่อยเดินในคลัตช์บางๆเดินในคลัตช์ยกคลัตช์บางๆครับเดี๋ยวขึ้นมาเคลื่อนไหวไปช้าๆไป มองด้วยนะแก้มรถโดนไหมไม่โดนดูด้านซ้ายด้วยนะครับไหลไป เคลื่อนไหวไป คืนล้อตรงได้เลยครับคืนล้อตรง เคลื่อนไปข้างหน้าหน่อยนึงเปลี่ยนเกียร์ หยุดนิ่งครับปลดเกียร์ว่าง แล้วก็ยกมือด้านขวาขึ้น นี่ถ้าสอบเรานะน้องแอร์นะ เนี่ยข้างหน้านะประยุทธ์ยังไม่ออกนะถ้าไม่ออกเราต้องถอยหลัง ถ้าออกแล้วเราสามารถออกรถไปได้เลยเอาถอยหลังครับ ถอยหลังมองกระบะหลังนะครับกรอบกระบะนะครับอย่าให้ชนนะ เปลี่ยนเกียร์ถอยหลังหรือยังครับเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังก่อน มองด้านหลังเลยมองกรอบกระบะด้านหลังนะครับอย่าให้ชนข้างหลังช้าๆนะ ช้าๆนะหยุดครับนั่นแหละรถชวนอยู่ข้างหลังอย่าชนไงเปิดไปแล้วขวาเลยครับ หมุนให้สุด แล้วก็เช็คความปลอดภัยด้านขวาด้วยรถมาไหมด้านขวานี่ ไม่มาก็มองหน้ารถเลย เคลื่อนรถเบรกปล่อยหมดนะครับเคลื่อนช้าๆถ้าเดียวยันคลัตช์นะอย่าขึ้นคืนนะครับให้พ้นเสาเหลืองก่อนพ้นเสาเหลืองแล้วหมุนกลับเลยครับ ไหลไปเรื่อยๆเลยไปช้าๆเคลื่อนไหวไปไปเลยครับ เคลื่อนไหวไป